ถือกหลายงวดติดบ่คันถือกนี่
คันเป็นเพิ่นซื้อตามที่น้องให้บอกว่าขี่รถคันนั้นคันนี้หันถือหกเจ็ดงวดเลี่ยนกันท่านใดออกเป๊ะเลยแมน
แต่ว่าคันน้องกุมารมาเขาฟันนี่
เธอว่า
เป๊ะเป๊ะสิบอก
เป๊ะเบิดทุกขั้นนั่นสองขั้นนั่นหกหนึ่งสองก็ออกแล้วก็ไอ้สามสี่นั่นก็ออกสองสองสามสามสี่นั่นออกเบิดนั่นแต่ว่าช่วงนั้นตาเพิ่นอยากหาเงินอยากคุกคักจักหน่อยเพิ่นบ่ใครได้หาเพิ่นไปหาปลา
ค่ะ อืม คันได้ก็ได้น้ำโศกเนาะ
จ้ามาที่นี่มาฝันดูตาเพิ่นเลยมาซื้อกับมาถือสามงวดเดียนกับมาปลดวังหกห้าสามนี่แหละ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จ้าบัดนี้ก็งวดรุ่นเพิ่นเลยมาให้แปดเจ็ดเป๊ะบอกโตตรงๆเลยบาดนี้เพิ่นบ่บัง
ตัวเดียวหางเดียว
เบ็ดเดียวหางเดียวเพิ่นบอกแปดเจ็ดตัวเดียวเลย เพิ่นว่าเจ็ดมาแล้วแล้วก็ซื้อแปดเจ็ดโลดแล้วสั่นเพิ่นว่านะ
เพิ่น เพิ่นบอกว่ามาแล้ว
เลขมาแล้วเจ็ดนั่น
ให้เอาตัวนี้วะติ
หาแปดใส่ก็ซื้อแปดเจ็ดเลย เพิ่นบอกว่าในงวดนี้เมื่อคืนนี้ตาเพิ่นมาฝันอีกเพิ่นเลยบอกว่า
อืม
ถูกฝนตกฟ้าห้องให้สิไปเมียนรถอย่าบอกแม่นลูกแต่ว่าสิไปเมียนรถหันมันบ่แม่นรถคันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปมันแม่นรถไอ้นิสสันคันเก่า
ค่ะ
คันของเพิ่น
อื
แต่ว่าคันมันมันเชื่อนทุ่มเขาเจ้าเลขวิ่งนี่ติ
ม โอ้ยก็รวยแหละเนาะ
บ่มีหลุดจักงวดสิเสียบ่
ฮะ นั่นที่พ่อว่าบ่มีหลุดจากงวด
คันมันเลขวิ่ง
อัน
แม่นบ่
ก็บ่กล้าเล่น
พ่อเพิ่นจื้อได้ทะเบียนรถนั่น
เฮากะซิมเบิ่งเนาะแต่ละงวดเนาะบ่ได้เอาหลายปานนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ขนาดผู้ฝันแม่นเด้ <laughs> บางคนว่าฝันแม่นปานนี้บ่รวยแล้วบ่ว่าซั่น
แต่ว่า คุณยายว่าให้ให้เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะแต่ว่าคิดว่าแม่นๆถ้ารอเบิ่งว่าขาตาบ่ฝันซ้ำก็คือเป๊ะเลย
เป๊ะตัวไหนแม่
เป๊ะตัวเจ็ดแปดสี่นี่
เจ็ดแปดสี่บอก
แม่นคันตาเพิ่นบ่ฝันซ้ำจนฮอดมือเลขออกแล้วอยู่ซื่อๆคือเถียวบางนึงนี่ แม่นเป๊ะเจ็ดแปดสี่เลย เลขตัวนี้เลยเพิ่นมาให้เลย
ครับ
แต่เพิ่นให้เพิ่นก็สิให้ต่องวดจังสี่ล่ะจ้ะ
ก็คือมั่นใจตัวนี้
จ้าเพราะว่าแปดสี่บางนึงนี่เพิ่นก็ให้ได้ขึ้นหนึ่งขึ้นสองมาเพิ่นก็มาให้ขึ้นสามมาเพิ่นก็มาให้ตัวเลขเลย
ค่ะ
เพิ่นได้กินขนมเนี่ยเพิ่นก็มาบอกเนาะครับเนาะ
แมนให้ละมาว่าให้ครบสุดแล้ว
ครับ
แล้วก็บอกว่าอย่าให้ปัญหาเพราะอะไร
บ่ใหายปัญหาก็เลยหายสามตัวแล้วบัดนี้
เพิ่นก็เลยอืม ให้ให้สามตัวเลยถ้าว่าพอเพิ่นกะ บอกยายแล้วว่า ได้ละละเอาไหมเพิ่นนะเพิ่นบอกยายว่าอย่าจม
เตยเตยลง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 ไปบ่ได้
ค่ะ
หลายท่าน
ค่ะ
จมแล้วขันฟังความยายก็สิได้ให้ลูกให้หลานซื้อสุดซื้อหยังผู้อยู่ใต้ก็โทรมาขอแม่บางนึงนี่
จ้าแม่
แม่บ่ได้หลายดอกอีพอบ่ฟังความแม่ก็เลยบอกเพิ่นจังซี่งวดนี้
จ้า
ครับ
พอเพิ่นเลยบอกว่าพ่อสิเอาไหมซั่น
เอางวดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าเอางวดนี้เอาเต็มเต็มๆเลย
ตัวใดแม่เต็มเต็มๆ
ครับ
เจ็ดแปดสี่
ฟังชัดๆพี่น้อง
ฟังชัดๆเจ็ดแปดสี่
แม่สำหรับสองโตแม่มักตัวใดในเจ็ดแปดสี่
แม่สิซื้อแปดสี่นี่แหละ
ครับแปดสี่เลยเนาะครับเนาะ
จ้า
แปดสี่สองโตสามโตแม่
เจ็ดแปดสี่
นั่นพี่น้องฟังชัดๆอีเมลเว้าชัดเจนที่สุดเลย
จ้า
เจ็ดแปดสี่
จ้า
สองตัวตัดเล่นแปดสี่
แปดสี่สี่แปดเท่ากับกลับเอาจ้าวันนี้แต่ว่า
กลับเอาเนาะครับเนาะไอ FC เป็นกลับเอา
จ้า
เจ็ดสี่เอาอยู่บ่แม่
แม่เพิ่นมักแปดสี่
แต่ว่าแม่เน้นๆสิเอาแปดสี่
ครับ
อ๋อกับวงกลมไว้ แต่ว่าเจ็ดสี่ก็เขียนได้
จ้ะ
แต่ว่าเป็น
ก็ให้ FC
เออเจ็ด
ตัวรอง
เพิ่นกันไว้
สี่ล่องไปแต่
ครับ
อืมเขียนไว้
ว่าตัวเน้นๆแม่จะเน้นแปดสี่
ค่ะ แต่ว่าให้พี่น้องนี่คือว่ากันไว้
กันไว้
เอาง่ายๆซะคือเขียนเลขให้แค่สามตัว
จ้ะ
บ่เขียนให้หลาย
ค่ะ
แต่ว่าตัวเน้นแม่จะเอาแค่แปดสี่
จ้าสิเอาแปดสี่
สามตัวนี้ให้พี่น้องหมุนเอา
หมุนเอาเจ็ดแปดสี่พี่น้องมากแล้วได้กระตัดเอา มัน นี่ละเพิ่นให้มาเม็ดเดียวหางเดียว
ค่ะ
จ้า
ไผมากกะเฮ็ดเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า แต่ว่าท่านเพิ่นใหายแล้วเพิ่นบ่มาอีกดอก
บอก
ทุกงวด
เป็นจังซี่บอก
จ้ะ
ถ้าให้แล้วจะไม่มา
บ่บ่ลำไล่คือจบไปเลย
ถ้ามาก็คือมาย่ำตัวเก่าบอก
คัดบ่มีมามาย้ำตัวเก่ากับบ่มีหายแล้วละแล้วเลยแม่นฝันเกี่ยวรถก็ให้ฝันเกี่ยวรถก็บอกว่าขี่ไปนั่นไปนี่อังซั่นทั้งทีแล้วก็คือจบ
อ่า อื
แล้วเฮาก็คือเอาว่าเอ้าให้แต่ว่า
ม
ครับ
เกี่ยวกับรถนี่มันสิออกละสองสามเที่ยละเลขรถสองคันนี่กับฝันเกี่ยวเพิ่นว่าได้ขี่อยู่
ครับ ถ้าเกี่ยวกับรถคันไหน
ค่ะ
จ้า
ออกคันนั้น
จ้า
อืม
คือก่อนน่ะกับฝันเกี่ยวคันนี้ยายก็ซื้อหกเกต
ครับ
ยายก็ได้สองร้อยคูณสองร้อย
งวดหกเจ็ดก็ได้
ได้จ้ะฝันเกี่ยวรถที่รถพ่วง
เพราะว่าเพิ่นมาบอกเกี่ยวรถคันนี้
แม่นน้องนั่นล่ะจ้ะบอกฮู้จักอยู่ว่า
ก็เลยได้คันนี้
น้องกุมารเนาะครับเนาะ
น้องแล้วมาบอกจ้ะเพิ่นจะบอกมักบอก
บัตรงวดนี้ก็มารถคันนี้
หัวนี้มาเกี่ยวฝันเกี่ยวรถนิสสันขั้นเก่าแต่งแต่ขั้นเก่าแต่เพิ่นซื้อแต่เพิ่นไปนอกนะเลขรถสี่
ทะเบียนเต็มอีหยัง
เจ็ดแปดสี่ค่ะ
สี่ตัวบ่
ทะเบียนเพิ่นที่โตสี่เจ็ดแปดสี่
สี่ตัวเขียนไว้นำนะแม่ บางคนเขาเจ้าก็ตัดเลนในวงเล็บไว้ไหม
เออ
นะได้สิเขียนให้หรอกอ่ะ
โอ้
เออทะเบียนสี่ตัว
มันมันมันต้องเขียนเต็มให้เขานำดิ
อืม ค่ะผู้เขาตัดเด่นเนาะ
เออแม่นบางคนมันคือเฮาเบิงอยู่แต่ว่า
ค่ะ
บางคนเบิงซื่อๆก็คือบ่เอา บางคนเบิงแป๊บเดียวมักน้ำเขาก็เอา
ค่ะ จ้า
เขาเอาบางคนเขาบ่เอาหลายตัวแต่เขามีดวง เขาจับซื่อๆเขาก็ถือดิ
จ้า
คนมีมีหลวงเนาะ
แม่นบางคนเบิงซื่อๆก็คือบ่ซื้อมันก็บ่ถือแม่พี่น้อง อันนี้เว้าใส่ได้หลายคนเนาะแล้วก็แบบเว้าใส่ใจทุกๆคนเนาะแม่เนาะ
จ้า แมนมัน
มันบ่แม่นว่าทุกคนจะมีดวงเบิดเด้นะคะมันก็เป็นคือว่าล่ะ
จ้า
สอบกระจัดคัดกระพานถ้าไผมักน้ำก็เอาเนาะแม่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นจังสันเลยพี่น้องเพราะว่าอันนี้คือเราความฝันให้ให้ฟัง แม่นบ่แม่
จ้าแต่คืออันฮากะเบิ่งขันตาเพิ่นบ่ฝันอีกนั่นเน้น
ตัวนี้เลยบ่
สี่เจ็ดแปดสี่เน้นสี่เน้นเจ็ดแปดสี่เลยจ้ะ
ครับเน้นสามตัวเลยหมดแม่
จ้ะสามตัวเน้นเน้น
ครับ
เห็นตัวได้ก็แม่เว้าไม่กระดู
ให้เน้นสี่ให้เน้นเจ็ดแปดสี่แล้วก็แปดสี่เลยสองตัว
ครับ
จ้ะกลับไปกลับมาเอง
ครับเอาไปกลับเอาเนาะแม่เนาะ
นะจ้าไปกลับนั่นล่ะ
ให้กันไว้นะครับเด้อ
แม่เน้นแค่สามตัวกับสองตัวแม่จับให้เด็ดๆเลย
จ้าจับให้เด็ด
เนาะ ค่ะ
จริงๆอะทะเบียนรถกาจะมีสี่ตัวนะครับ จะมีสี่เจ็ดแปดสี่นะครับ แต่คุณพ่อมันเคยโชคดีนะครับ คุณแม่มันเคยโชคดีนํก็คือเจ็ดแปดสี่เข้าสามตัวตรงนะครับ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ คิดว่าเป็นน้องกุมารนะครับ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
ปก ปกติเนี่ยเอ่อถ้าพ่อฝันปุ๊บ แม่นี่จะพิจารณาซอยทุกครั้งแม่นบ่
จ้า
หมายความว่าพอฝันปุ๊บจะมาแก้ความฝันให้แม่ฟัง แม่ก็สิพิดเลขเบิ่งเลข
จ้าพี่นั่นน่ะแล้วแม่นอนอีกมาแรงคันเพิ่นบอกจังซี่แล้วนั้นท่านเป็นลูกตัวนี้แม่ก็สิฝันเกี่ยวว่าแม่สิไปหาซื้อเลขตัวนี้
จับเลขแม่นบ่ อืม
ทุกคน FC มาอีกเดี๋ยวสิเล่าให้
อืม
นี่
ฟังอีก
โอ้ยน้องน้องกุมาร
มืออื่นอีกได้อยู่
จ้าถ้าเขา
เจตัง
น้องกุมาร
จ้าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าเพิ่นหัวกับเราย้ายว่าทันได้นอนฝันอะไร
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ แปดเจ็ดนี่ก็ย้ายสิมั่นใจนั่นพอดีเพิ่นบอกให้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้เลยเลยถามไปเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าฝันว่ามาเก็ตมาแล้วเอาแปดใส่ให้ซื้อเลขแปดเจ็ดเด้อ
จ้ะ ค่ะ
ยายก็เลยเอะใจว่าน้องนั่นล่ะมาบอกมันได้กินโคบว่าสั่น
ค่ะ
ยายไปนอนขึ้นยายก็ฝันไปหาซื้อเลขตัวนี้เบิดขึ้น
อืม
นั่น
กำกำกระดาษนี่เขียนไว้สิไปซื้อเบิดขึ้นนะสั่นจ้า
แปดเจ็ดนั่นไปหาซื้อเบิดขึ้น
จ้าไปหาซื้อเบิดขึ้น
เพิ่นมาต้องมาซูนมามาเข้าฝัน อ
แมนื
ม
คันแม่นเพิ่นฟังคันเพิ่นบ่ฮู้ฮู้ว่ายายเพิ่นสิบ่เอาตามยายนั่นยายสิเซ็นน้ำเขาสิเอาจาก 200คูณ 200ไปซะ
ครับกับบ่เป็นหยังแม่ เอา งวดที่ผ่านมาผิดหวังกับงวดนี้ก็ขอให้โชคดี
จ้า อ่ะเอา FC ทุกคนขอให้โชคให้หมานเด้อจ้าลำลำ
เอาเป็นคุณ ครับ ครับ
เออโอเคแม่
รวยๆน้ำกันค่ะ
อะ
ให้โชคให้หมานนี่ละ
ครับ
ตัวใดแม่
ตาเพิ่นก็ได้เลขตัวนี้ละเน้นๆ
ครับ
ฝันเจียวรถแล้วก็คือน้องกุมารละมาบอก
จ้าแม่
ป่านนี้หันเที่ยวก้อนเพิ่นมาบอกก็ได้เจ็ดแปดสี่เต็มเต็มๆนี่เที่ยวนี้มันได้เป็นสิเข้าสิบปีแล้วหัวก็มาฝันเจียวรถคันนี้อีก
อืม ครับ
นี่ละทะเบียนเพิ่นกับสี่เจ็ดแปดสี่แล้วก็คุณยายหวานแม่หวานนี่ว่าสิซื้อแปดสี่ละเน้นๆแต่ว่า FC ทุกคนสอบตัวใดมากตัวใดก็ให้ตัดซื้อเอาจ้ะ
ครับผู้ได้มักซีซีกะ
จ้าผู้ใดมากตัวใดก็ตัดซื้อเอาเด้อแต่ว่ายายคิดว่าเลขอยู่ในวงกลมนี่ล่ะในวงในนี่ล่ะ
มักเลขเบิ่ลก็เป็นซีซีนะครับ ครับ
อืม
มันสิเฮีย
เลขมั่นใจในเลขตัวนี้
จ้าแต่ว่ายายมั่นใจในเลขตัวนี้
ถ้าสามตัวนี่คือมั่นใจตัวใดแม่
เจ็ดแปดสี่
มั่นใจอีหลีได้แม่สองตัวเน้น
จ้า แปดสี่จ้า FC ทุกคนสิมากันได้ก็ให้ตัดซื้อเอาเอง
อ่ะ คุณแม่น้ำหวาน ครับ
แต่ยายเน้นตัวนี้ล่ะ
กระยำให้แล้ว ครับ
ๆค่ะ
แต่ละคนมันก็มักบ่คือกันเนาะค่ะ
จ้าแม่ ขอบคุณหลาย ๆ แม่
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆคุณแม่นะ
ค่
จ้าจ้า
ครับ
ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวคงสุดท้ายเดี๋ยวจะมาตามว่าเพิ่นจะย้ำให้ตัวเก่าวอนะครับ
จ้า
เดี๋ยวจะมาถามคุณแม่นะครับ
แม่บอกว่าเมื่ออื่นให้มาอีกพี่น้อง
จ้า
ครับ
เพราะว่าถ้าเพิ่นฝันเพิ่นต้องฝันมื้อแรงนี้ แม่นบ่แม่
อืม
แมนคันตาเว่าให้ฟังแล้วจังสี่แต่
อืม
สิไป สิไปหายายพุ่นละบัดนี้สิพายายไปหาซื้อเลขพุ่นละบักลากุมันทอง
ค่ะหมายความว่ามื้อแรงนี่
อ๋อน้องกุมาร
ปกตินะคันเลขเข้านี่กุมารน้อยนี่ บักหลาอีแม่นี่สิมาเข้าฝันมื้อแรงนี่ เพื่อที่ว่าสิให้แม่ไปเอาตัวใดไปซื้อตัวใดความหมาย
จ้า
อืมเดี๋ยวบุญธรรมจะมาหาเด้อแม่เด้อ
จ้า
บัดนี้เจ๊
ค่ะ
ครับ
ตังสิบ่ได้มามื้ออื่น
จ้า
เอาตัวแทนมาเด้อ
จ้า
จังใดกะ
เก็บตังค์
เว้าให้ FC ฟังนำโอ้
ค่ะ
ครับ
ยเสียดายเด้พี่น้อง
บ่ได้แพงดอกเพราะว่าเพิ่นกับบ่แพงดอกบักหลากับบ่แพงเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นกับบ่แพง
ครับ
เพิ่นบ่ขอหยังน้ำเฮาดอก
จ้าแม่
ครับ
เพิ่นให้ ด้วยความเพิ่นอยากซอยเหลือเฮายากจนเฮาทุกข์เฮายากเพิ่นอยากซอยเหลือเฮาซื่อๆค่ะ
หายอย่างเดียวบ่ ค่ะ จ้า
อ่ะขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
จ้าแม่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม